เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามาชม Back ok over กันทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเอาล่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมหายไปไหนมาตั้งนานแสนนานนะครับผมตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ กลับมาอย่างเต็มตัวกับในเกม PUBG MOBILE นะครับผมหรือว่าใครที่ชอบเกม ROV ก็สามารถติดตามผมได้นะครับผมเล่นทั้ง2เกมนะครับผมเอาล่ะวันนี้ <coughs> จะพูดยังไงล่ะ หลังจากที่เราหายไปนานนะครับผมก็ได้ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับชีวิตผม และตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ผมก็จะมาดูว่าฝีมือผมจะขึ้นหรือจะลงหรือจะตกหรือจะเก่งอะไรยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองในโหมดอารีนากันเลยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม เอาล่ะนะครับ เรากลับเข้ามาอยู่ในเกม PUBG MOBILE กันแล้วนะครับ อยู่ในโหมดอารีนานะครับผม ซึ่งเป็นโหมดที่ ทดลอง ฝีมือหรือว่าซ้อมได้ดีมากเลยนะครับผม
First point for the red team.
เอ้ย ผมกากหรือเปล่าวะ เอ้ย โดนสไลด์มายิง เฮ้ยฝั่งเราโดนบุกฝั่งเราโดนบุก ทำไมผมหันไปทีแรกไม่มีใคร อันนี้ผมยังไม่ได้เอาจริงนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดโหมดเอาจริงละ อุ้ย เข้าหัวไม่เป็นไร มีไว้ทำไมครับ ถ้าเข้าหัวเราไม่เจ็บเนี่ย
Killing spree for the red team!
ต้องมีฝั่งนี้ ต้องมีฝั่งนี้อีก อุ้ยเลือดเราน้อย กลับไปเติมก่อน กลับไปรีเลือด
Killing spree for the red team!
เดี๋ยวเราวิ่งหามุมเล่นหน่อย อุ้ย2 เม็ดโดนหัว ใส่หมวกพันหรือไงวะ โอ้โหฝีมือผม ก็คือผมบอกเลยนะครับผมว่า อย่าคาดหวังอะไรกับผมมากวันนี้ เพราะว่า ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ โอ้โหโอ้โห
Killing spree for the red team!
ไอตัวชุดแดงๆนี่มันจะเอากับผมจังเลย ก็คือคลิปนี้เป็นคลิป ไม่ให้คาดหวังนะครับผม เดี๋ยวตามชื่อคลิปเลยการกลับมาแบบไม่ให้คาดหวังนะครับผม ก็คือ เดี๋ยวเรามาลองกันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปเต็มเราจะมานะ ให้ผมไป ตุนฝีมือผมก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา อุ้ย มาจากไหนวะ มาจากตรงไหนวะ อยู่ข้างบน เจ็บ แต่ไม่ตาย เจ็บแค่ไหนก็ไม่อ่านให้เธอรู้ นั่นไง เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ นั่นไง ผมโดนเลย บางทีก็เหมือนเกมโกงอ่ะ
Reloading!
ไม่ โผล่
Cover me!
ถ้าโผล่เมื่อกี้ตายนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy down!
โอ้โหผมโดนหลัง
The red team doesn't have a lot of time left.
เฮ้ย
Kill! Reloading!
ยังไม่ค่อยจะทันใครนะครับทุกวันนี้ กดสโคปไม่ติด เอามันเพื่อนเอามัน อุ้ย มา แล้วเข้าหัว
Target down! No mercy!
จะไปไหน จะไปไหน เก่งหรือจะสู้ลุม
Cover me!
โอ้โห เฮ้ย
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
โห สไลด์มาแบบนี้ ผมก็ยิงโดนนะ แต่เขาไม่ตาย นั่น
Blue team victory!
Killing spree for the blue team!
เอาชนะเฉย <laughs> ไม่ได้ชนะเพราะผมด้วย เป็นไงล่ะ ก็โอเคนะครับผมก็ สำหรับการกลับมาวันนี้นะครับ ก็ยังไก่เหมือนเดิมนะครับผมสรุปแล้วก็ยังไก่เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามพัฒนา ฝีมือขึ้นให้มากกว่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่ แต่ว่าผมหายไปนานนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยไปด้วยนะครับผมจะพยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นนะครับผมรักทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม